จิตวิทยาการทำให้คนอยากเป็นที่หนึ่งในใจของเราจำไว้ว่าอะไรก็ตามในโลกใบนี้ยิ่งหายากคนยิ่งอยากได้ยิ่งมีน้อยก็จะก็จะยิ่งราคาแพง นั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าเขารู้สึกว่าคุณเหมือนกับประเคนชีวิตของตัวเองให้กับเขาคนจะยิ่งรู้สึกว่าไร้ค่ามันมีวิธีการครับในการพลิกให้คนเนี่ยครับรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เขาอยากเอาเอาชนะใจเรามากที่สุดโดยการที่เรามีสามบุคลิกคือเป็นบุคลิกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แต่ให้อยู่ในสามบุคลิกนี้ครับที่คนจะอยากเป็นที่หนึ่งในใจของเรา และอยากให้คุณสนใจเขามากที่สุดบุคลิกที่หนึ่งครับคือการจำเรื่องที่เขาเล่าในอดีตได้เทคนิคที่สองครับคือการไม่ตัดสินความคิดครับบุคลิกที่สามครับคือการที่คุณเป็นคนที่ให้เวลากับทุกด้านในชีวิตของตนเองคนที่คนมันดูถูกคือคุณเอาเวลาทั้งหมดให้กับเขาถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ